สวัสดีค่ะ มาต่อกันใน episode ที่ 5 ของ SpareMeYourMercy หรือว่าการุณยฆาตนะคะ ต่อจาก episode ที่ 4 นะคะ ที่หมอกันโดนผู้กองทิวจับใส่กุญแจมือนะคะ ทั้งสองคนกลับมาคุยกันที่บ้านของหมอกันค่ะ ผู้กองทิวบอกว่าให้หมอกันเนี่ยพูดความจริงออกมาให้หมดนะคะ ว่าวันที่ 8 กรกฎาคม ช่วง 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเนี่ยคุณทำอะไรอยู่ที่ไหน หมอกันก็พูดความจริงนะคะ บอกว่าพอเขามาถึงบ้านของผอ.สมศักดิ์เนี่ยเขาก็โดนผอ.สมศักดิ์กล่าวหาเป็นคนฆ่านายนิพนธ์กล่องคำซึ่งตัวเขาไม่ได้ทำผู้กองทิวก็บอกว่าแต่หมอกันรู้วิธีการใช้โพแทสเซียมคลอไรด์นะ แถมคุณยังเชื่อในเรื่องของการทำการุณยฆาตด้วย หมอกันก็นิ่งไปนะคะ แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะ เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะโดนผอ.สมศักดิ์ใช้ปืนตบเขาจนเขาหมดสติเนี่ย เขาได้ยินเสียงคนคนนึงเข้ามาที่บ้านจริงๆ แต่พอเขารู้สึกตัวอีกที ทุกคนก็หายออกจากบ้านไปกันหมดแล้ว เขาอะไม่เชื่อหรอกว่าผอ.จะฆ่าตัวตาย ผอ.เป็นคนที่ต่อต้านการทำการุณยฆาตมากๆเลย จดหมายที่คุณเห็นน่ะมันเฟกผู้กองทิวก็บอกว่าผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน หมอกันขยับเข้ามาใกล้ผู้กองทิวนะคะ บอกว่าคุณต้องเชื่อผมนะ ผมพูดความจริงทุกอย่างเลย ในขณะนั้นโทรศัพท์ของผู้กองทิวก็ดังขึ้นนะคะ หมูโจโทรเข้ามาค่ะ บอกว่ามีเบาะแสเพิ่มเติมนะคะ เขาก็เลยเดินออกไปคุยโทรศัพท์กับหมูโจค่ะ ซึ่งพอเขาเดินกลับเข้ามาในบ้านเนี่ย เขาก็ถามหมอกันว่าหมอกันเนี่ยกรุ๊ปเลือดอะไร หมอกันก็บอกว่าเขาเลือดกรุ๊ปโอนะคะ มีหลักฐานเป็นบัตรบริจาคเลือดนะ ผู้กองทิวเช็คดูแล้วก็โอเคไม่ได้โกหกนะคะ ก็เลยปลดกุญแจข้อมือหมอกันค่ะ แล้วก็เดินออกจากบ้านไป หลักฐานเกี่ยวกับกรุ๊ปเลือดน่าสนใจภาพตัดมาที่ผู้กองทิวเนี่ยกลับมาที่สน.นะคะ มาดูรายงานที่หมูโจเอามาให้ค่ะ คือพบเส้นผมตกอยู่ในบ้านของผอ.สมศักดิ์ เป็นเส้นผมของชายอายุประมาณ 25-30 ปี กรุ๊ปเลือด AB นะคะ ผู้กองทิวก็งงเลยนะคะ แล้วก็เริ่มคิดถึงคำพูดของหมอกันที่บอกว่ามีอีกคนคนหนึ่งเข้ามาในบ้านค่ะตอนนี้เขาก็รู้แล้วนะคะว่าหมอกันพูดความจริงนะ เช้าวันต่อมานะคะ ผู้กองทิวก็มาง้อหมอกันโดยการซื้อของขวัญวันเกิดย้อนหลังมาให้ค่ะ เป็นปากกาสลักชื่อเขียนว่าดร.กันตพัฒน์นะคะ <laughs> ชื่อของหมอกันนะ ทั้งคู่นั่งคุยกันนะคะ ผู้กองทิวพยายามที่จะให้หมอกันเนี่ยนึกให้ออกนะคะว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของใคร พอจะคุ้นๆไหม หมอกันพยายามคิดนะคะ แล้วก็แกะแพทเชื่อมโยงว่า หรือมันจะเป็นเสียงของเภสัชบอสนะ เพราะคนเดียวที่มีความเป็นไปได้ก็คือเภสัชบอส ผู้กองทิวก็นิ่งไปค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ผู้กองทิวแล้วก็หมูโจเนี่ยมาหาเภสัชบอสค่ะ ผู้กองทิวบอกว่าเขาขอสอบปากคำเภสัชบอสหน่อยนะคะ เภสัชบอสก็ถามว่าทำไมต้องสอบปากคำเขาด้วย เขาทำอะไรผิด ผู้กองทิวก็เลยบอกว่าเราตรวจพบเส้นผมของคุณตกอยู่ในที่เกิดเหตุ เภสัชบอสปฏิเสธไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องตามผู้กองทิวมาที่สน.มาสืบสวนสอบสวนนะคะ พี่เผือกก็ถามเภสัชบอสนะคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เภสัชบอสก็เล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นอ่ะคือตัวเขาเนี่ยไปที่บ้านของผอ.สมศักดิ์แล้วก็เห็นว่าผอ.เนี่ยจะพาตัวหมอกันมาส่งมอบให้กับตำรวจนะซึ่งตัวเขาเชื่อว่าหมอกันเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่านายนิพนธ์กล่องคำผู้กองทิวก็เลยถามว่างั้นฆาตกรคือใครเภสัชบอสก็บอกว่าก็คือผอ.สมศักดิ์นั่นแหละคืนนั้นเขารู้นะคะว่าผอ.สมศักดิ์จะมอบตัวหมอกันให้กับตำรวจเขายอมไม่ได้นะเพราะว่าหมอกันเป็นคนดีเขาบังคับให้ผอ.สมศักดิ์ยอมรับสารภาพนะคะแต่ผอ.สมศักดิ์ก็ฉวยปืนแล้วก็เล็งมาที่เขาแทนค่ะบอกว่าจะให้เขายอมรับอย่างนั้นเหรอเขาเป็นหมอนะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจะให้เขาไปติดคุกแบบนั้นได้ยังไงถ้าจะให้เขาต้องติดคุกอ่ะเขายอมตายดีกว่าเภสัชบอสบอกนะคะบอกว่าเขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผอ.สมศักดิ์จะฆ่าตัวตายจริงๆผู้กองทิวก็พูดแย้งขึ้นมานะคะบอกว่ามันไม่ make sense เลยถ้าเป็นแบบนั้นจริงผอ.สมศักดิ์ฆ่าคุณปิดปากไม่ดีกว่าหรอเภสัชบอสก็บอกว่าผอ.อ่ะฆ่าผมไม่ได้หรอกเพราะเราสองคนเป็นคู่รักกันเขารักผมเกินกว่าที่เขาจะฆ่าผมได้ทั้งพี่เผือกแล้วก็ผู้กองทิวก็อึ้งเลยนะคะซึ่งพอทั้งสองคนเช็คหลักฐานใดๆเพิ่มเติมเนี่ยก็ตรงกับที่เภสัชบอสบอกทุกอย่างนะคะคือผอ.สมศักดิ์เป็น sugar daddy ส่งเสียเลี้ยงดูเภสัชบอสจนเข้ามหาลัยมีสลิปการโอนเงินใดๆต่างๆนะคะรวมถึงรูปภาพในโทรศัพท์เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่รักกันจริงๆสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถเอาผิดอะไรเภสัชบอสได้นะคะก็เลยต้องปล่อยตัวออกไปก่อนค่ะพอเภสัชบอสกลับมาที่บ้านนะคะเขาก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงค่ะแล้วก็คิดย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่เขามาเจอผอ.สมศักดิ์ตบหมอกันจนสลบนะคะเรื่องราวก็คือเภสัชบอสเนี่ยพาผอ.สมศักดิ์ออกไปโดยการขับรถของผอ.สมศักดิ์นั่นเองค่ะแล้วก็เป็นคนที่ลงมือฉีดยา KCl เข้าเส้นเลือดดำของผอ.ด้วยโอ้โหเภสัชบอสโหดมากอ่ะนี่คือคนที่ส่งเสียเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีนะยังทำขนาดนี้เลือดเย็นสุดๆน่ากลัวมากๆภาพตัดมาในตอนเช้านะคะหมอกันก็มาออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยตามปกตินะคะเคสนี้คือเคสของคุณอุไรแดนสมป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็มีความประสงค์อยากจะทำ living will ไว้ก่อนตายนะคะ living will ก็คือเจตนารมณ์ในการรักษาในวาระที่ตัวคนป่วยเนี่ยไม่สามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะได้ต่อไปแล้วนะคะก็คือให้ยึดตาม living will นี้เป็นไกด์ในการรักษาตัวคนเจ็บนั่นเองค่ะซึ่งตัวคนที่ดูแลพี่อุไรแดนสมเนี่ยเขาก็ร้องไห้นะคะคุณอุไรก็เลยบอกว่าอย่าร้องไห้เลยพี่ยังไม่ตายง่ายๆหรอกตอนนี้รัฐบาลผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วเดี๋ยวเราแต่งงานกันก่อนที่พี่จะตายนะก็คือเป็นคู่รักเพศเดียวกันนะคะโอ้โห ขับเคลื่อนสังคมสุดๆทั้งประเด็นการุณยฆาตประเด็นพรบ Living Will ไหนจะสมรสเท่าเทียมอีกนะคะโอ้โห ซีรีส์เดี๋ยวนี้ให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะหมอกันพอได้ฟังแบบนั้นก็ยิ่งเสียใจกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วนะคะก็เลยเดินออกจากห้องมาค่ะพี่ออนก็เลยเดินมาคุยด้วยนะหมอกันบอกว่าที่พี่อุไรเขาป่วยอ่ะเป็นเพราะว่า PM 2.5 นะมันไม่ควรมีใครที่จะต้องมาเจ็บป่วยถึงตายเพราะว่าแค่หายใจอ่ะนี่ขับเคลื่อนเรื่อง PM 2.5 เข้าไปอีกหมอกันบอกว่าเขารู้นะคะว่าพี่อุไรเนี่ยต้องเจ็บปวดทรมานมากๆแน่ๆแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดพี่ออนก็พูดขึ้นมานะคะบอกว่าหรือว่าเราจะเสนอตัวช่วยเขาดีไหมถามน่ากลัวมาก คืออ่านระหว่างบรรทัดก็คือต้องการที่จะให้ไปถามพี่อุไรว่าอยากที่จะทำการุณยฆาตไหมแบบนั้นนะคะ พี่ออนน่ากลัวจังเลยอะแปลกๆเนาะหมอกันก็นิ่งไปค่ะภาพตัดกลับมาที่โรงพยาบาลเวียงสิงห์นะคะหมอกันก็มาออกตรวจ OPD นะปรากฏว่าเขาหาปากกาของเขาไม่เจอค่ะปากกาที่ผู้กองทิวให้เป็นของขวัญวันเกิดอะซึ่งพอเขาออกตรวจคนไข้เสร็จแล้วเนี่ยก็มาเดินหาปากกาตามที่วอร์ดนะคะแต่ก็ยังหาไม่เจออยู่ดีในระหว่างที่กำลังหาปากกาเนี่ยพี่ออนก็บอกหมอกันด้วยนะคะบอกว่า living will ที่คุณอุไรทำไว้ในตอนแรกอะปรากฏว่าตัวแฟนของคุณอุไรเขาตัดสินใจที่จะไม่ยุติการรักษาในกรณีที่พี่อุไรแกหมดสติหรือว่าไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะคือถ้าเกิดว่าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยก็อยากที่จะให้หมอเนี่ยช่วยยื้อชีวิตให้เต็มที่ที่สุดนะหมอกันพอได้ฟังแบบนั้นก็ ถึงคุณอุไรจะมาที่โรงพยาบาลจะทำอะไรมันก็คงลำบากอะพี่ออนก็ถามชงหมอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะถามว่าหรือว่าเราจะใช้วิธีนั้นช่วยเขาดีหมอกันนิ่งไปนะคะชงรอบสองแล้ว ทำไมถึงอยากจะฆ่าคน ไม่เข้าใจ ภาพตัดกลับมาที่หมอกันนะคะมากินดินเนอร์ที่ร้านหรูกับผู้กองทิวค่ะพอกินเสร็จนะคะหมอกันก็สายเปย์นะรูดการ์ดจ่ายเงินปรื๊ดๆผู้กองทิวก็ถามหมอกันตรงๆนะคะถามว่าหมอกันแค่เป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลไม่เห็นจะเปิดคลินิกหรือว่าทำ aesthetic อะไรเลยทำไมถึงรวยจัง หมอกันก็บอกว่าครอบครัวเขาเนี่ยทำบริษัทเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วเขาก็เป็นลูกชายคนเดียวก็เลยพอมีเงินมีทองอยู่บ้างนะแล้วก็พูดทีเล่นทีจริงนะคะบอกว่านี่ที่รักรู้ไหมว่าคุณกำลังตกถังข้าวสารแล้วอุ้ย ที่รักเวอร์สันผู้กองทิวเขายังสงสัยเราเป็นคนร้ายอยู่เลยพอพนักงานเอาใบเสร็จมาให้เซ็นนะคะหมอกันก็หยิบปากกามาเซ็นค่ะผู้กองมองปากกาแล้วก็แบบเอ๊ะแล้วปากกาที่เขาให้ไปทำไมไม่ใช้หมอกันก็เลยบอกว่าปากกาที่คุณให้มาผมกลัวมันหายก็เลยเก็บไว้อย่างดีอยู่ที่บ้านอะไม่กล้าใช้หรอกผู้กองทิวก็เลยบอกว่าใช้ไปเถอะเดี๋ยวปีหน้าผมซื้อให้ใหม่ว้าย <laughs> เขินมาก <laughs> เขินเป็นบ้าเป็นหลังเลย นอยอ่ะเหมือนเติมเน็ตมาดูคนเขารักกัน <laughs> ภาพตัดมาที่บ้านของคุณอุไรแดนสมนะคะในขณะที่ทุกคนกำลังหลับเนี่ยก็มีผู้ชายคนนึงใส่ชุดดำเดินเข้ามาค่ะเขาเดินมาปิดปากพี่อุไรนะคะแล้วก็ฉีดยาให้คุณอุไรเสียชีวิตค่ะโอ้ยคนร้ายยังไม่ถูกจับเลยอะตายศพแล้วเนี่ย3ศพแล้วใช่ไหมทุกคนพี่อุไรคุณนิพนธ์นายสงกรานต์อ๋อมีแม่ของผู้กองทิวด้วยเป็น4ศพแล้วนะคะ ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยอะภาพตัดกลับมาที่หมอกันนะคะตื่นเช้ามาเขาได้รับสายจากพี่ออนให้มาที่บ้านของพี่อุไรนะคะปรากฏว่าวันนี้เป็นวันที่พวกเขาสองคนจะแต่งงานกันด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าคนร้ายเนี่ยก็มาฆ่าพี่อุไรไปก่อนในขณะที่หมอกันกำลังจะขึ้นไปดูพี่อุไรนะคะผู้กองทิวกับหมอรินก็เดินเข้ามาค่ะพี่ออนก็เลยหันไปถามนะคะบอกว่านี่มีการแจ้งตำรวจด้วยเหรอหมอลินก็บอกว่าเป็นความคิดของเธอเองนะคะถ้ามีคนตายแล้วคนนั้นเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยให้มีการชันสูตรพลิกศพในทุกกรณี พูดจบเธอก็เดินขึ้นไปที่ห้องของพี่อุไรนะคะ ผู้กองทิวก็เดินตามไปค่ะ ตอนแรกหมอกันก็รออยู่ด้านล่างนะคะ แต่ก็อดรนทนไม่ไหวนะ ก็ขึ้นไปด้านบนห้องด้วย ปรากฏว่าเขาเห็นว่าผู้กองทิวเนี่ยกำลังถือหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะ หลักฐานนั้นก็คือปากกาของหมอกันที่ผู้กองทิวเป็นคนให้นั่นเองค่ะ มันมาตกอยู่ที่บ้านของพี่อุไร ทั้งหมอลินแล้วก็ผู้กองทิวมองหมอกันแบบปรักปรำสุดๆนะคะ แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่ 5 ค่ะ โอ้โห มีคนใส่ร้ายหมอกันแน่นอนนะคะ ใครมันจะไปเอาปากกาของหมอออกมาได้ มันก็ต้องเป็นนะ มันก็ต้องเป็นพี่พยาบาลอยู่แล้ว เพราะใกล้ตัวหมอที่สุดนะ แล้วในเรื่องนี้พยาบาลหนึ่งเดียวก็คือพี่ออน พี่ออนจะเป็นคนทำหรือเปล่า หรือว่าเป็นเภสัชบอส แล้วเภสัชบอสไปเอาปากกามาได้ยังไง อีก 3 ตอนจะจบแล้ว ผู้กองทิวจะสามารถจับตัวคนร้ายได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันใน episode ต่อไปนะคะ หากใครอยากดูเรื่องเต็มเนี่ย สามารถดูได้ที่แอป oneD นะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วย ขอบคุณสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ จากใจเลยนะคะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนที่ 6 ของการุณยฆาตค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。